สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้เราก็จะพาน้องสร้อยเพชรนะคะ ไป ร่วมยินดีนะคะ ขึ้นบ้านใหม่น้องสมใจนะคะ น้องแอนน้องขวัญนะคะ เราก็จะไปเป็นแก๊งเลยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราจะพาน้องสร้อยเพชรไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้คนสวยใส่โบก่อนนะคะ ตอนนี้น้องสร้อยเพชรก็ไปแล้วนะคะ แล้วก็น้องแอนน้องขวัญนะคะ อ๋อรีบๆเลยค่ะเขารอกันหมดแล้ว ไปกันเลยค่ะสามสาวนะคะ อยู่ไกลนะคะ ก็เลยเดินช้าหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราตามไปดูกันเลยนะคะ โน่นนะคนสวยเดินมาแล้วนะคะ เอาใส่โบว์สวยๆไปก่อนนะคะ เดินก็ค่อนข้างไกลอยู่นะคะ กว่าจะไปถึงบ้านงานนะคะ วันนี้ เราเดินทางนะคะ มีน้องแอนน้องขวัญนะคะ คนสวยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนค่ะวันนี้ได้ออกกำลังกายนะคะ เดินออกกำลังกายไกลเลยนะคะ เราเพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะ <laughs> ไปเร็วๆน้องขวัญเร็วๆ น้องขวัญไปแล้วน้องแอนเร็วๆน้องแอน วันนี้น้องแอนนะคะ กลัวรถนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ สวยเดินเร็วมากๆเลยนะคะ จะได้ไปหาเอื้องหลวงนะคะ ดีใจนะคะ เหมือนรู้เลยนะคะ จะเดินไปหาเอื้องหลวงนะคะ จำเอาจำเอาเลยนะคนสวยโอ้ เร็วๆค่ะ เอื้องหลวงรออยู่ ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ เร็วน้องขวัญ น้องขวัญ น้องขวัญเดินช้านะคะกับน้องแอนนะคะใส่เพชรจำเอาจำเอาเลยนะคะ นู่นนะคะ เดินไปถึงนู่นกันแล้วนะ นู่นนะคะ มองเห็นใกล้ๆนะคะ เดินมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถึงบ้านงานแล้วนะคะ บ้านที่เราจะไปวันนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับเอื้องหลวงเลยนะคะสร้อยเพชรดีใจนะคะ จะได้ไปหาเอื้องหลวงนะคะ รีบใหญ่เลย คอยดูนะคะ พอไปเจอหน้ากันนะคะ โอ้จะร้องกันดังเลยนะคะ ดีใจนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ อู้ คนสวยมาถึงแล้วนะคะ เจอหน้ากันนะคะ เจอน้องอายนะคะ มีอาการนะคะออกแอกออกแอกแล้วนะคะ เรียกหาเอื้องหลวงนะคะ ตอนนี้ เอื้องหลวงจ้าอยู่ไหนเนาะ เอื้องหลวงอยู่ไหนเนาะ แม่นาสู้ฟันนะบอกกี่
เจ๊จันเปิดได้ว่าร้องไหน
แต่อาจารย์น่ะจะต้องรู้ละเลย
ดูดีเลย
สายเพชรของเราไม่อยู่นิ่งๆเลยนะคะ ไม่ยอมให้แต่งตัวนะคะ คนสวยนะคะ ไม่นิ่งเลยนะคะ พอควานก็ พยายามใส่ชุดให้นะคะ คนสวยก็ดิ้นอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้น้องช้างก็มาแต่งตัวรอนะคะ ที่บ้านน้อง เบื้องหลวงนะคะ โอ้วันนี้ก็เป็นชุดแรกเลยนะคะ ที่น้องสร้อยเพชรได้ใส่นะคะ วันนี้ก็ ยังรอนะคะ ยังรอให้พ่อควานแต่งตัวให้เสร็จนะคะ วันนี้ก็จะ ดุกดิกดุกดิกไม่หยุดเลยนะคะ ก็คือ นะคะคนสวยไปแล้วนะคะ น้องแอนนะคะกับน้องขวัญนะคะ ชุดซีทูนะคะ โอ้ว้าวๆค่ะว้าวๆนี่นะคะ จะเสร็จแล้วนะคะทางนี้แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เหลือทางนี้นะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ น้องอายก็ใกล้แล้วนะคะทาแก้มแดงๆด้วยนะพ่อควาน <laughs> สร้อยเพชรของเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ
รับไอ้ที่ทำ มือได้กี่น้อง
สร้อยเพชรจะเสร็จแล้วนะคะ
เสียมือ ร่วมงาน
คนสวยนะคะ ไม่ยอมให้แต่งตัวเลยนะคะ ดิ้นใหญ่เลยนะคะ
อายมา แสดงความยินดี
แต่งตัวไม่เสร็จสักทีนะคะพ่อควานนะคะ น้องดิ้นนะคะ แต่งตัวไม่เสร็จเลยนะคะ เอาขาลง <laughs> ไม่ยอมนะไม่ยอม นว่าขยับขังด้วย ค่ะตอนนี้คนสวยก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาขึ้นมาประมาณนี้ เป็นยาง
โอ้ทางนู้นก็มาแล้วนะคะแม่เพชรพลอยนะคะ แม่พลอยนะคะ น้องเพชรน้องโกกินะคะ
ขายกิน
โอ้รอๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็รอเข้างานกันนะคะ โอ้สวยแล้วนะคะ สวยแล้วนะคะกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ ไม่รู้ว่าช่วงไหนจะดึงนะคะ ก็รอดูกันนะคะ ต้องมีสักเชือกนะคะ ที่ดึงนะ ดูทางนี้นะคะ ยุกยิกยุกยุก
นั่นแหละเพราะว่ามันสูงเดี๋ยวมันเหี่ยว
โอ้คนสวยเสร็จแล้วนะมองเขียนเฮปดีๆนะ วันนี้ก็มาร่วมยินดีขึ้นบ้านใหม่นะคะ ของคุณยายสมใจนะคะ แล้วก็ happy birthday คุณพ่อพรเทพด้วยนะคะ วันนี้ ชาวช้างของเราก็มาร่วมนะคะ ร่วมงานเยอะเลยนะคะ มีหลายเชือกนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเข้างานแล้วไปดูกันนะคะ ว่ามีเชือกไหนบ้างนะคะ
ต้องใส่เครื่องดี
ค่ะตอนนี้คนสวยก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ
ทุกเดือนไปในผล แล้วแจกความที่พ่อย ไหนไหน หมดแล้วบอกเขามี
เราจุบกันใหญ่เลยนะคะ สองสาวนะคะ ไม่ได้เจอกันนะคะ ก็กอดกันนะคะ จุบกันนะคะ โอ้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  ต่อยกอด คนสวยเมื่อไรจะเสร็จคนสวย สาวๆเสร็จหรือยังคะ
เวลากี่เดือนนะ
โชว์ความสามารถ
อ้ำ เวลาไป
วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แหม่มมาก ๆ เลยนะคะ ที่ตัดชุดให้น้องเอื้องหลวงกับน้องสร้อยเพชรนะคะ ขอบคุณแม่แหม่มมาก ๆ นะคะ กราบขอบพระคุณในความเมตตานะคะ ที่เมตตาน้องสร้อยเพชรกับน้องเอื้องหลวงนะคะ ได้ชุดสวยๆใส่นะคะพ่อมองสายยางหนุเมยหนุบอยหนุบอยกับสายยางอู ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้น้องได้มีชุดสวยๆใส่แล้วนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่แหม่มมาก ๆเลยนะคะ ที่ทำชุดออกมาให้น้องสร้อยเพชรกับน้องเอื้องหลวงนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเลยนะคะกราบขอบพระคุณในความเมตตานะคะ น้องสร้อยเพชรเอื้องหลวงขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อน
น้องอายนะคะ
เร็วเนาะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะสวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะสร้อยเพชรเอื้องหลวงขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เมตตานะคะ ตัดชุดให้น้องนะคะ ขอบคุณค่ะแม่แหม่มค่ะ สาธุบุญด้วยนะคะ ขอบคุณที่เมตตาน้องสร้อยเพชรกับน้องเอื้องหลวงนะคะ วันนี้ก็ มากล่าวขอบคุณนะคะ คุณแม่นะคะ ที่เมตตาน้องทั้งสองเชือกเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้คนสวยของเราก็ไปร่วมงานแล้วนะคะ ไปร่วมงานแล้วนะคะ คนสวยไปแล้วนะคะ ก่อนจะไปนะคะแวะดูเจ้าตัวน้อยก่อนนะคะ แมนทอง โมเมด้วยบ่นี่ แมนทอง
ตัวไหน
อาลาน้อย
ตัวเล็กใช่ไหม ซากุระโอ้ซากุระ
ว่าจะไปล่วงอ่ะ กี่ กกิน้อย จริงอะกลืม ไอเซียว น่ารักจังเลย โกกิน้อยนะคะ เราเข้าไปดูในงานกันก่อนนะคะ โอ้คุณยายสมพรสมใจนะคะโอ้ยคุณยายสมบูรณ์สมพร คณะสมบูรณ์คณะสมพร อ๋อนี่ยายสมพรนะคะน้องสมบูรณ์นะคะ อันนี้น้องขวัญนะคะ รูสร้อยเพชรมาเจอกับเอื้องหลวงนะคะโอ้ยเกลียวกล้าวเลยนะคะ
แม่กับลูก
แม่กับลูกนะคะ เดี๋ยวนะคะ ในการด้าบอก อันดาขอพี่ไปหน่อย ไปได้ไหมคะ ค่ะน้องช้างก็แต่งตัวกันเสร็จแล้วนะคะตอนนี้น้องเพชร อยู่ไม่นิ่งเลยนะคะ แต่ละเชือกนะคะ <laughs> สวยมากๆเลยนะคะ แต่ละเชือกนะคะน่ารักนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ค่ะวันนี้ก็มาร่วมยินดีขึ้นบ้านใหม่นะคะ คุณยายสมใจนะคะเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ คุณยายสมใจแล้วก็ กำลังทำพิธีอยู่นะคะ ค่ะตอนนี้สาวๆก็ยืนรอนะคะรอ เข้ามานะคะ ทานผลไม้นะคะ ตอนนี้ก็รอทำพิธีก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะคะแล้วเราจะไปดูนะคะ คุณยายนะคะ คุณยายนวลจันทร์นะคะ กับคุณยายบัวลอยนะคะมาทำพิธีนะคะ นี่นะคะสองสาวนะคะ มาร่วมทำพิธีนะคะ สวยงามนะคะ คุณยายบัวลอยนะคะตรงนี้พิธีกำลังจะเริ่มนะคะ พิธีกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ เรามาดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ มีกระท่อมน้อยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ดีใจด้วยดีใจด้วย
นี่นะคะร่วมยินดีนะคะ กับ
เพื่อนบ้านมาเต็มเลย
คุณยายสมใจนะคะ แล้วก็ คุณพ่อพรเทพคุณแม่แหม่มนะคะ
คนมาแสดงความยินดี
นี่นะคะ เจ้าของงานนะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวพูดเก่งดีครับ
คุณพ่อคุณแม่นะคะ
แหมดีช่วยงานเยอะ
แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ กับป้าหน่อยนะคะ
จำสาวสวยไม่ได้เลย
เจ้าของคุณยายสมใจนะคะ กับลุงโผนนะคะ
เอ้า
ดีใจด้วยนะคะ
แม่ปุ้ยมา
นี่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ
จ้าสวัสดีครับ
ค่ะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะค่ะก็มาร่วมยินดีกันนะคะ วันนี้ก็ตื้นตันใจกันนะคะ ก็ดีใจกับคุณยายสมใจด้วยนะคะ ญาติผู้ใหญ่นะคะ ก็มาร่วมยินดีกันหลายท่านเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่พิธีกันแล้วนะคะ น้องช้างก็รอนะคะ เข้าพิธีก็มีคุณยายนวลจันทร์กับคุณยายบัวลอยนะคะ ส่วนสร้อยเพชรกับน้องๆช้างจะอยู่รอบนอกเลยนะคะ วันนี้ ค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะ แล้วก็แฮปปี้ดีนะคะ คุณพ่อพรเทพด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของท่านนะคะ วันนี้ก็มาขึ้นบ้านใหม่ด้วยเลย แล้วก็เป็นวันเกิดท่านนะคะ แม่ควานก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เจริญทั้งหน้าที่การงานการเงินนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ตอนนี้พิธีก็เริ่มแล้วนะคะ ค่ะ
เด็ดให้นัดดุดกินนะ
ฮะ